กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวภายในเรือนจำนะครับเรื่องของครูฝึกอ่าครูฝึกเป็นใครนะครับทำหน้าที่อะไรก็มาฟังกันเลยนะครับในคลิปนี้นะ ชีวิตของนักโทษนะครับเวลาเข้าไปในเรือนจำใหม่ๆเนี่ยเราจะเกี่ยวดองหนองยุ่งกับครูฝึกอยู่ในระยะหนึ่งนะครับนะเริ่มตั้งแต่เราก้าวเท้าเข้าไปในแดนเลยนะครับนะ ครูฝึกนะครับหน้าที่หลักๆเลยก็คือดูแลนักโทษใหม่อ่านี่คือหน้าที่หลักๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจกแจงให้ฟังนะครับว่าเขาทำอะไรบ้างนะ การที่เราเดินเข้าไปในแดนนะครับนะ หน้าแดนนะครับจะมีครูฝึกนะพร้อมผู้ช่วยนะครับมารับตัวเรานะเจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกนะครับว่าวันนี้นะครับมีนักโทษเข้ามากี่คนนะบอกกับครูฝึกนะครับมีมาสิบคนป่วยสองบ้าหนึ่งที่เหลือปกตินะเขาก็จะบอกกันประมาณนี้นะครับนะ ครูฝึกเนี่ยเขาก็จะได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่นะครับว่ามีนักโทษเข้ามาในแดนกี่คนนะครับหลังจากเขามารับตัวเรานะครับส่วนมากก็จะประมาณสี่โมงหรือว่าห้าโมงเย็นนะครับนะ เขาก็จะพาเราไปกินข้าวนะครูฝึกนะครับเขาก็จะมีลูกน้องนะครับหรือว่ามีผู้ช่วยนะครับประมาณ สองถึงสาม คนนะถ้าแดนใหญ่ๆหน่อยนะนักโทษเยอะๆก็จะมีลูกน้องประมาณสามคนนะแต่ถ้าไม่ใหญ่มากนะครับนักโทษไม่ได้เยอะมากก็จะมีประมาณสองคนนะรวมกับครูฝึกก็เป็นสามคนนะครับเขาก็จะพานักโทษใหม่เนี่ยไปกินข้าวนะครับผู้ช่วยเนี่ยจะเป็นคนเตรียมข้าวไว้ให้นะครับเตรียมข้าวเตรียมแกงไว้ให้นะครับหาช้อนไว้ให้นะช้อนที่เขาให้เนี่ยถือว่าเป็นสมบัติติดตัวชิ้นแรกนะครับที่เราได้จากเรือนจำนะเพราะว่าอะไรครับเพราะบางคนเนี่ยไม่มีญาติไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีเงินซื้อช้อนนะครับในกรณีที่ช้อนหายดังนั้นนะครับต้องรักษาให้ดีในสมัยก่อนช้อนมันค่อนข้างที่จะหายากนะครับนะบางคนเจาะด้ามช้อนนะครับร้อยกับเชือกกางเกงก็มีนะครับนะหรือบางคนก็ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับนะกลัวมันหายนะเวลากินข้าวนะครับเดี๋ยวไม่มีช้อนกินข้าวนะในระหว่างกินข้าวนะครับก็จะมีการสอบถามมีการเซอร์เวย์นะครับเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของนักโทษข้างนอกนะครูฝึกหรือว่าผู้ช่วยครูฝึกเนี่ยก็จะมีการนะครับสอบประวัติเล็กๆน้อยๆนะครับใครมีญาติบ้างใครมีเงินไม่มีเงินใครมาคดีอะไรนะใครบ้าใครแกล้งบ้าใครป่วยใครอะไรนะครับเขาก็จะสอบถามเพิ่มเติมนะบางครั้งบางคราวก็จะมีการขู่กันเล็กๆน้อยๆนะครับเฮ้ยมึงบ้าข้างนอกได้นะมึงมาบ้าข้างในกูเตะน่วมนะนะกูเตะยอดหน้านะก็จะมีการขู่เด็กใหม่บ้างนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเข้ามาในคดีนะครับอาละวาดเข้ามาในคดีทำร้ายร่างกายนะครับนะเอามีดไปไล่ฟันคนนะครับนะเมายงเมายานะครับครูฝึกเขาก็ต้องกำลาบไว้ก่อนก็ต้องปามไว้ก่อนนะครับทีนี้หากใครนะครับนะมีประวัติในลักษณะแบบนี้นะครับนะครูฝึกเนี่ยเขาจะให้ผู้ช่วยนะครับ ตามประกบตัวเป็นพิเศษเลยนะกลัวว่าจะไปทำร้ายนักโทษคนอื่นนะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะบอกอยู่แล้วนะครับว่ามีบ้ามาสองคนหรือว่ามีบ้ามาคนนึงนะอาละวาดอยู่ข้างนอกนะไล่ฟันคนอื่นไล่แทงคนอื่นนะ ครูฝึกเนี่ยเขาก็จะให้ผู้ช่วยนะครับคอยเดินประกบคอยดูนะครับนะเวลาขึ้นนอนเนี่ยเขาก็จะเอาไปนอนที่ห้องด้วยนะครับให้ผู้ช่วยเนี่ยคอยประกบไว้นะในกรณีที่มีคนบ้าหรือว่ามีพวกสติหลุดนะครับเข้ามาในเรือนจำนะครับครูฝึกกับผู้ช่วยก็จะเป็นคนรับจบตรงนี้ไปนะครับคอยดูแลนะครับนักโทษที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะหลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ ผู้ช่วยก็จะพานักโทษเนี่ยไปอาบน้ำนะครับนะนักโทษทุกคนต้องอาบน้ำนะครับเพราะว่าเราติดอยู่ในโรงพักเนี่ยเราไม่ได้อาบน้ำนะครับบางคนติดหนึ่งวันสองวันตัวก็จะเหม็นนะครับเวลาขึ้นไปบนเรือนนอนเนี่ยถ้าไม่ได้อาบน้ำนะครับเพื่อนที่อยู่ในห้องเนี่ยนะครับก็ต้องนอนดมกลิ่นนะครับดังนั้นนะครับเขาจะให้อาบน้ำนะผู้ช่วยเนี่ยก็จะหาขันหาสบู่นะครับมาให้เราอาบน้ำนะครับเพื่อไม่ให้ตัวเหม็นเวลาขึ้นไปนอนนะครับจะได้นอนกับเพื่อนๆได้นะนี่ก็คือวันแรกเลยนะครับที่เราเข้าไปในเรือนจำนะครับแล้วเราก็ไปเจอกลุ่มผู้ช่วยหรือว่ากลุ่มครูฝึกเหล่านี้นะครับนะผมเสริมให้นิดนึงนะครับ คือเวลาเราเข้าไปในเรือนจำนะครับพอเราไปถึงหน้าแดนเนี่ยนะครับหน้าแดนเนี่ยจะมีการพูดคุยกันในระดับหนึ่งนะครับนะบอกถึงกฎกติกาบอกถึงกฎระเบียบนะครับการใช้ชีวิตภายในเรือนจำนะครับโดยจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยนะครับบอกคอยอบรมอยู่นะครับประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับก่อนที่เขาจะปล่อยให้เรานะครับไปกับครูฝึกนะครับไปกินข้าวไปอาบน้ำมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับนะเราจะได้รู้นะครับว่าตื่นเช้ามาเราต้องทำอะไรนะพอตื่นเช้ามานะครับเราก็ทำกิจวัตรประจำวันเหมือนกับนักโทษทั่วๆไปนะครับหลังจากอาบน้ำเสร็จกินข้าวเสร็จนะครับเราก็ไปเข้าแถวนะเข้าแถวเสร็จแล้วนะครับเขาจะประกาศนะครับเลิกแถวนะต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบนะทีนี้นักโทษที่เข้าไปใหม่นะครับนะครูฝึกหรือว่าผู้ช่วยนะครับเขาก็จะเรียกรวมตัวกันนะเขาก็จะพาเราไปนะครับนะทำประวัติพาไปตรวจร่างกายในวันที่สองนะ บางครั้งบางคราวนะครับนักโทษเข้าไปเยอะนะครับไม่สามารถทำประวัติได้นะครับเขาก็จะพามาทำประวัติในเช้าวันที่สองนะพามาตรวจร่างกายใครมีบาดแผลอะไรใครโดนซ้อมโดนแทงมาใครมีโรคประจำตัวนะครับก็จะได้รู้กันในวันนี้นะครับนะทำประวัติถ่ายรูปพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะพากลับมานะที่แดนนะพอตกบ่ายนะครับเขาจะพาเราไปตัดผมนะ นี่คือกิจกรรมวันที่สองนะครับที่เราต้องเจอกับครูฝึกนะหลังจากนั้นนะครับเราจะใช้ชีวิตร่วมกับครูฝึกประมาณหนึ่งเดือนนะครูฝึกกับผู้ช่วยเนี่ยเขาจะทำอะไรครับเขาจะพาเราออกกำลังกายพาเราไปอบรมนะส่วนใหญ่เลยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยก็คือการออกกำลังกายพอวันที่สามมาปุ๊บนะครับนะเลิกแถวปุ๊บเขาก็จะเรียกรวมแถวนะครับแล้วก็พาออกกำลังกายนะครับพาฝึกนะร่างกายนะครับนะทีนี้การฝึกตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาฝึกหนักมาก ฝึกกลางแดดนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเกือบเที่ยงนะครับวันหนึ่งประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับฝึกเอาเป็นเอาตายนะครับแล้วนึกดูสภาพนะครับนะครับเพื่อนๆตัดผมสั้นมานะบางคนเล่นยาบางคนน็อกยามานะครับนะของลงของตายนะครับแล้วมายืนกลางแดดนะครับผมบอกเลยนะครับร่วงเป็นใบไม้เลยนะครับบางคนเป็นลมแดดเป็นอะไรสารพัดนะครับนะหนังนี่ลอกหัวนี่ลอกเลยนะครับนะในสมัยก่อนเขาฝึกหนักมาก นะที่เขาฝึกหนักนะครับเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยฟื้นตัวนะครับจากการเสพยานะจากการติดยานะครับนะเราจะได้กลายเป็นคนที่มีร่างกายแข็งแรงนะครับใช้ชีวิตในเรือนจำได้และอีกส่วนหนึ่งนะครับมันเป็นเทคนิคนะมันเป็นเทคนิคของครูฝึกกับผู้ช่วยนะครับมันเป็นวิธีการหากินของเขานะครับนะเวลาฝึกหนักๆเนี่ยคนที่เป็นลูกคุณหนูคนที่เล่นยาคนที่นอกยานะครับส่วนมากเนี่ยก็จะทนไม่ไหวนะถ้าทนไม่ไหวปุ๊บนะครับนะ ผู้ช่วยเนี่ยก็จะบอกเลยว่าใครทนไม่ไหวใครเหนื่อยฝึกไม่ไหวนะมาหาผมเดี๋ยวผมช่วยนะเขาจะมีข้อเสนอนะทีนี้นะครับเขาจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าใครมีเงินไม่มีเงินนะคนในคุกเนี่ยจะมองออกนะครับรวมถึงเขามีข้อมูลตั้งแต่เราเข้ามาวันแรกแล้วนะครับนะเขาเซอร์เวย์แล้วเขาสัมภาษณ์มานะครับเป็นข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะครับการที่เราจะตัดยอดฝึกตรงนี้นะครับมันก็แล้วแต่คนบางคนก็เสียน้อยบางคนก็เสียมากนะครับบางคนบุหรี่สองแถวนะบางคนบุหรี่แถวหนึ่งบางคนน้ำอัดลมลังหนึ่งนะก็แล้วแต่ฐานะของนักโทษนะครับถ้าใครมีเงินมากหน่อยนะครับก็โดนกดเยอะหน่อยนะถ้าใครไม่ค่อยมีนะครับเขาก็อารุ่มอร่วยให้นะเอาโค้กลังหนึ่งเอาโค้กสองลังนะบุหรี่แถวหนึ่งก็ว่ากันไปนะแต่ถ้าใครไม่มีเงินก็ต้องฝึกนะครับนะเป็นลมก็หามไปนะครับนะเข้าร่มนะหามไปนอนพักใต้อาคารกองงานนะวันนั้นอาจจะไม่ได้ฝึก แต่วันต่อมาก็ต้องฝึกในกรณีที่เราไม่ได้ตัดยอดนะครับเขาจะฝึกอยู่ประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะครับในสมัยก่อนนะสมัยปัจจุบันนี้ผมไม่รู้นะสมัยก่อนนี่คือหนึ่งเดือนเต็มๆเลย มีบางวันนะครับที่มีเจ้าหน้าที่นะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับนะครับการใช้ชีวิตภายในเรือนจำการพักโทษนะหรือว่านะครับสิทธิประโยชน์ต่างๆของนักโทษนะที่ทางเรือนจำมีให้นะครับนะเขาก็จะมีการอบรมอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อให้เรานะครับสามารถปรับตัวนะครับใช้ชีวิตอยู่ภายในเรือนจำได้แต่หลักๆเลยนะครับในระยะหนึ่งเดือนแรกเนี่ยคือฝึกนะใครไม่ไหวก็ตัดยอดไปนะใครไม่มีเงินไม่มีญาติก็ฝึกไปนะครับนะนี่ก็คือนะครับครูฝึกที่ใช้ชีวิตร่วมกันในระยะแรกนะครับหลังจากครบหนึ่งเดือนนะครับเขาก็จะนะครับจำแนกกองงานให้เราทีนี้เราก็ไม่ได้เจอครูฝึกแล้วเราไม่ได้ออกกำลังกายแล้วแต่เราจะขึ้นไปทำงานแทนนะครับนะ ตามที่เราถูกจำแนกนะครับใครไปอยู่กองงานอะไรก็นะครับถึงเวลาเลิกแถวก็ไปทำงานตามกองงานต่างๆนะส่วนนักโทษที่เข้ามาใหม่ก็จะมาฝึกกับครูฝึกมาใช้ชีวิตนะครับกับผู้ช่วยกับครูฝึกนะเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครูฝึกก็จะนะครับบอกให้ตัดยอดครูฝึกก็จะนะครับรับจบตรงนี้ไปนะ นี่ก็คือนะครับหน้าที่ของครูฝึกนะครูฝึกบางคนนะครับมีรายได้ถึงขนาดว่าสามารถส่งเสียลูกเมียที่อยู่ข้างนอกได้นะครับเขาก็จะมีวิธีการนะครับในการนะครับเล่นแร่แปรธาตุนะครับเปลี่ยนจากบุหรี่เป็นเงินเปลี่ยนจากน้ำอัดลมเป็นเงินนะครับแล้วก็นะครับฝากเจ้าหน้าที่นะครับไปให้กับญาติพี่น้องที่อยู่ข้างนอกไปให้กับลูกเมียนะครับนะ การเป็นครูฝึกนะครับเขาก็จะมีแบ็คมีเจ้าหน้าที่ที่คอยหนุนหลังอยู่นะเพราะว่าครูฝึกนะครับเวลานักโทษที่เข้าไปใหม่แล้วเกเรนะครับครูฝึกเนี่ยจะเป็นคนรับจบนะครับใครดื้อใครไม่ฝึกนะหรือว่าใครออกลูกตึงลูกอะไรนะครับนะก็จะโดนครูฝึกนี่แหละลงโทษนะครับบางคนโดนเตะโดนซ้อมก็มีนะครับนะในกรณีที่ดื้อด้านมากๆนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของครูฝึกนะครับกับชาวแก๊งนะครับกับลูกน้องเขานะครับนะที่เป็นผู้ช่วยนะครับนะที่ใช้ชีวิตร่วมกับ ผู้ต้องขังใหม่หรือว่านักโทษใหม่นะในระยะแรกๆที่เราเข้าไปใช้ชีวิตในเรือนจำนะครับแต่ละที่แต่ละเรือนจำอาจจะมีวิธีการที่จัดการแตกต่างกันออกไปนะครับนะสิ่งที่ผมนำมาเสนอก็เป็นเพียงนะครับข้อมูลจากนะครับที่ผมเคยสัมผัสมานะครับเคยเห็นมาผมก็นำมาเล่าให้ฟังนะหากผิดพลาดประการใดนะครับต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณมากมายจากใจจริงช่อง A LO TEST ขอบคุณครับผม